พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน การ ทำลายกระบวนการยุติธรรม คือการทำลายชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนที่เลวร้ายที่สุดใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าการทำลายกระบวนการยุติธรรม คนทำชั่ว ทุจริตคอร์รัปชันโกงกว่า หกหมื่น ล้านหรือแม้แต่อื่นๆถ้าทำชั่วอย่างใดก็แล้วแต่ ทำชั่วนะทุจริตคอร์รัปชันขูดรีดเข็นฆ่าทำร้ายใครนะค้าขายยาเสพติดหรือทำชั่วใดๆก็แล้วแต่นะแล้วไม่ต้องรับโทษรับทันเนี่ย คนชั่วก็ทำชั่วได้ตลอดกาลใช่ไหม เพียงแค่สามารถครอบงำกรมราชทัณฑ์ได้ ครอบงำบุคลากรทางการแพทย์ครอบงำเจ้าหน้าที่สุขภาพได้ นะซึ่งกฎหมายไทยก็เอื้อว่าถ้าเจ็บป่วยหนักนะรุนแรงก็ไม่ต้องนะติดคุกไม่ต้องนอนที่คุกมาพักที่โรงพยาบาลได้ถ้าแบบนี้ใครครอบงำกรมราชทัณฑ์ได้ใครครอบงำแพทย์ได้ก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องใช่ไหม แบบนี้ประเทศไทยเราก็จะเต็มไปด้วยคนชั่วเพราะสามารถทำชั่วในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องติดคุกใช่ไหม ไม่ต้องรับโทษใช่ไหม แบบนี้ความชั่วก็จะกระจายจะระบาดไปทั่วเลยและคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนไทยใช่ไหม จะทำชั่วแบบไหนแบบไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรับโทษเลยเนี่ยนี่แหละคือความเลวร้ายไม่มีสิ่งเลวร้ายกว่านี้อีกแล้วใช่ไหม เราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไร แบบนี้ ถูกกดขี่ข่มเหงถูกขูดรีดแบบไหนแบบไหน ก็ไม่ต้องรับโทษรับทันอะไรคนชั่วก็ยิ่งได้ใจก็ยิ่งทำชั่วหนักเข้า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 คนที่เดือดร้อนก็คือสังคมประเทศชาติใช่ไหมประชาชนใช่ไหม แล้วใครจะกล้ามาลงทุนในประเทศไทยใช่ไหมนักลงทุนทั้งในทั้งต่างประเทศก็ไม่กล้าลงทุนเพราะไม่มีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจะถูกขูดรีดถูกรัดเอาเปรียบถูกรังแกถูกเข็นฆ่าทำร้ายตอนไหนก็ได้ไม่มีใครช่วยได้เลยเพราะกระบวนการยุติธรรมถูกทำลายแล้วใช่ไหม นี่คือความเลวร้ายที่สุดแล้ว นะเพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้ที่จะให้กระบวนการยุติธรรมถูกทำลายไปเพราะกระบวนการยุติธรรมที่ยุติธรรมจริงๆคือความมั่นคงและความอยู่เย็นเป็นสุขของประเทศชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องสู้กันสุดหัวใจสู้กันสุดชีวิตสู้กันสุดแรงเกิดเลยใช่ไหม ไม่งั้นชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้เศรษฐกิจพังพินาศหมดสังคมพังพินาศหมดจะอยู่กันยังไง นะแถมจะเปิดการพนันถูกกฎหมายอีกนะคนชั่วทำชั่วมาทำชั่วแบบไหนก็ได้ขี้โกงก็ได้ขูดรีดใครก็ได้ค้ายาเสพติดก็ได้ค้าขายมนุษย์ก็ได้นะทำความชั่วแบบไหนก็ได้ใช่ไหมอ่าอะไรล่ะที่ทุกวันนี้คอลเซ็นเตอร์ก็ได้อะไรก็ได้แล้วไม่ต้องติดคุกเลยฟอกเงินก็ได้ใช่ไหม แบบนี้ก็ฟอกเงินได้สบายเลยใช่ไหมฟอกเงินได้สบายเลยเดินเข้าบอกเล่นการพนันได้ก็ไม่ต้องโอ้เงินก็กลายเป็นเงินบริสุทธิ์แล้วอย่างนี้เป็นต้นก็ทำชั่วต่อทำชั่วต่อถูกจับได้เป็นไงครอบงำราชทัณฑ์ครอบงำหมอบอกว่าเจ็บป่วยก็ไม่ต้องติดคุกอีกใช่ไหม ไปตรวจสอบไม่ได้ด้วยเพราะความลับของคนไข้ตรวจสอบไม่ได้ทำไงโอ้ก็ตรวจสอบไม่ได้จะหนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้เพราะเข้าไปตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมอ้าวก็หนีไปโตเตตรงนั้นตรงนี้ทำชั่วต่อถูกจับได้อีกก็ป่วยอีกก็ได้ใช่ไหม บอกให้ป่วยอีกก็ได้แล้วมันจะมีน้ำยาอะไรกระบวนการยุติธรรมไทยจะมีน้ำยาอะไรใช่ไหมในการคุ้มครอง สังคมประเทศชาติในการทำลายคนที่ไม่ดีคนที่นะลงโทษคนที่ไม่ดีที่ทำความเดือดร้อนให้กับสังคมประเทศชาติเมื่อลงโทษคนที่นะทำความเดือดร้อนให้กับสังคมประเทศชาติไม่ได้คนเหล่านี้ก็สร้างความเดือดร้อนต่อไปสังคมก็เดือดร้อนต่อไปใช่ไหม พระพุทธเจ้าจึงยืนยันว่า ถ้าบ้านเมืองใดสังคมใดมีคนนะสร้างความเดือดร้อนเลวร้ายต่างๆวิธีที่จะช่วยกันนะกำจัดหรือว่า ทำลายพลังที่ไม่ดีอันนั้นเราไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้เข็นฆ่าทำร้ายใครแต่ต้องกำจัดพลังที่ไม่ดีใช่ไหม กำจัดอำนาจที่ไม่ดีนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ติให้ข่มให้ประณามให้ประจานคนที่ทำไม่ดี คนที่สร้างความเดือดร้อนคนทุจริตคอร์รัปชันคนทำเลวทั้งหลายและต้องลงโทษด้วย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในการระงับอธิกรณ์เจ็ดไว้เช่นนั้นบ้านเมืองจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ในส่วนคนดีนั้นไม่ต้องเป็นลงโทษเขาส่งเสริมให้ท่านเหล่านั้นทำสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้เช่นนั้นว่าสังคมจะอยู่เย็นเป็นสุขทุกชีวิตจะได้รับประโยชน์สุขต้องทำเช่นนี้ถ้าไม่ทำเช่นนี้สังคมไม่สามารถที่จะอยู่เย็นเป็นสุขได้นะต้องช่วยกันทำอย่างนี้และพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าคนดีมาหลอมรวมพลังกันทำสิ่งนี้มากเท่าใดเท่าใดก็จะมีฤทธิ์มากเท่านั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนดีทุกภาคส่วนต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขอันนี้ต่อสังคมประเทศชาติท้ายนี้อีกประมาณสักหนึ่งนาทีก็จะสรุปอย่างนี้ว่านะสรุปอย่างนี้ว่า ส่วนหนึ่งคือถ้า ถ้าคุณทักษิณบริสุทธิ์จริง สิ่งที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของคุณทักษิณเพื่อไม่ต้องถูกครหาถูกโจมตีว่าป่วยทิพย์ว่าคุณทักษิณและพรรคพวกชวนกันขี้โกงเวชระเบียนนี่คือสิ่งที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของคุณทักษิณได้ดีที่สุดเลยใช่ไหม ถ้าบริสุทธิ์จริงต้องรีบเปิดเวชระเบียนออกมาเลยใช่ไหมครบครบเลยใช่ไหม แต่ถ้าไม่กล้าเปิดออกมาก็แสดงว่าไม่บริสุทธิ์จริงใช่ไหม เท่านี้ก็สามารถตัดสินได้แล้วว่าไม่บริสุทธิ์จริงใช่ไหม ทำไมต้องให้ตัวเองเสียหายใช่ไหมถ้าตัวเองบริสุทธิ์จริงทำไมต้องให้ตัวเองเสียหายให้คนเขาประนามประจานกลด่าว่าโกหกว่าป่วยทิพย์ว่ารวมกันทำชั่วใช่ไหมรวมกันโกหกรวมกันทุจริตอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเปิดหน้าออกมาเลยใช่ไหมเปิดเวชระเบียนออกมาพวกนักร้องทั้งหลายหงายหลังเลยใช่ไหม แต่ถ้าไม่เปิดหน้าออกมาไม่เปิดเวชระเบียนออกมาคุณทักษิณและพรรคพวกที่ร่วมกันทำชั่วก็ต้องหงายหลังใช่ไหม แล้วก็ต้องติดคุกใช่ไหมถูกลงโทษใช่ไหม นี่คือการกอบกู้กระบวนการยุติธรรมที่จะทำให้ประเทศอยู่เย็นเป็นสุขครับขอบคุณครับ